สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ปู family ในช่วงเช้านะคะ วันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อพอตอนเช้านะคะ แม่ปูก็ปล่อยวัวออกมาจากคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ ในช่วงเช้าในคอกที่แม่ปูเลี้ยงอยู่นะคะ อันคอกก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือคอกเนี่ยเราก็จะปล่อยออกมาไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่า อพอเราปล่อยออกมาเนี่ย วัวเขาก็จะมาขี้อยู่ข้างนอกนะคะ ในคอกก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เราก็จะให้เขาออกมาขี้ข้างนอก มันก็จะลดภาระในการเก็บขี้วัวของเราลงได้ส่วนหนึ่งนะคะ นี่อันนี้สามสหายเนี่ยนะคะ จะให้ หัวอาหารเขากินเล็กน้อยนะคะ ก็คือไม่ได้ให้เยอะ จะให้เขากินหัวอาหารตอนเช้า เขาก็จะมายืนรอตรงนี้เลยนะคะ ไม่ออกคอกกับเพื่อน อันนี้จะเป็นสภาพคอกที่ในช่วงเช้านะคะ หลังจากที่เราปล่อยวัวออกไปแล้ว ก็จะมีกองที่ขี้วัวอยู่บ้างเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวสายๆนะคะ หลังจากที่คอกแห้งสักหน่อยนึงก็เดี๋ยวก็จะเก็บขี้วัวทำความสะอาดคอกวัวนะคะเอาหัวอาหารมาให้เขากินแล้ว อันนี้จะเป็นหัวอาหารที่ซื้อมาไว้นะคะ เอาไว้ให้เขาเสริมกับการกินหญ้านะคะ จะเอาให้สามตัวเนี่ยกิน ตัวผู้เนี่ยนะคะ จะให้เขากินในการบำรุงเขาในช่วงเช้านะคะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่แม่ปูให้ทุกท่านดูบรรยากาศของคอกวัวตอนเช้านะคะ ว่าในคอกวัวของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็เราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ก็เป็นการพูดคุยกันก่อนที่จะออกไปเลี้ยงวัวในคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องแม่ปู family ทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ปู family ทุกๆคลิปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ